MissionToTheMoon Podcast. Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาบทความมาจาก Medium นะครับ ผู้เขียนเนี่ยชื่อว่า Nick Vignall นะฮะ บทความนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่ เราเพิ่งมาพูดกันไม่นาน แต่มีหลายคนนักวิชาการหลายคนเนี่ยบอกว่า ทักษะอันหนึ่งที่จะทำให้มนุษย์เรา อยู่รอดแล้วก็ เติบโตสำเร็จได้ ในทศวรรษนี้หรือทศวรรษหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของ self awareness นะครับ ซึ่งเป็น concept ที่คือจริงๆก็ไม่ใหม่หรอกนะฮะแต่ว่าคนพูดถึงเยอะในช่วงหลังๆมานี้ วันนี้ผมเอาบทความที่พูดถึงว่า มันมีสัญญาณอะไรที่บอกว่าคุณเนี่ย อาจจะมี self awareness ที่ต่ำถ้ามีสัญญาณเหล่านี้เราจะได้พัฒนาตัวเองนะฮะผมอ่านจบก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับก็น่าสนใจดีบทความนี้อยู่ใน Medium นะครับถ้าไป search คำว่า six signs of low self awareness นะครับ สัญญาณที่หนึ่งเลยนะครับคือการไม่ยอมรับความผิด never admitting mistakes นะฮะ คือเวลาเราไม่ยอมรับความผิดแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ย มันเป็นสัญญาณของความไม่ secure ในจิตใจของเรา นะแต่บางทีเราไม่รู้นะฮะเราแค่ไม่ยอมรับความผิดเฉยๆนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับเช่น การแซงคิวโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามนะฮะหรือว่าการไม่กดเปิดลิฟต์ ให้คนที่เราเห็นอยู่แล้วว่าเขากำลังวิ่งมาอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นแม้ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามเนี่ยนะครับคนที่มี self awareness น้อยเนี่ยนะฮะจะไม่กล้ายอมรับในความอ่อนแอของตัวเอง เนาะ เวลาเราไม่ยอมรับในความอ่อนแอของตัวเองเราก็จะปฏิเสธ ความผิดของเราด้วย คนที่มี self awareness เยอะๆเนี่ยนะครับคือคนที่รู้จักตัวเองเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าเราก็มีช่วงจังหวะเวลาที่อ่อนแอและทำผิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ครับ ดังนั้นเนี่ย คนที่สามารถที่จะ ยอมรับความผิดของตัวเองได้ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทางอารมณ์และความเข้มแข็งทางจิตใจ นะฮะเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ยเราต้องฝึก เวลาเรารู้ว่าเราผิดก็อย่าภาษาไทยใช้คำว่าอย่าตะแบงต่อนะก็ยอมรับความผิดแล้วก็หาทางแก้ไข นะครับผมชอบโค้ดอันหนึ่งที่อยู่ ในข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า good judgment comes from experience and experience comes from bad judgment นะฮะ Rita Mae Brown เป็นคนพูดไว้ ก็คือ การตัดสินใจที่ดีนะมาจาก ประสบการณ์แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมันก็มาจากการตัดสินใจที่แย่นั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับคนที่มี self awareness ต่ำเนี่ยมักจะชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นะฮะ คือสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็คือว่ามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจริงๆโดยเฉพาะในระยะเวลาสั้นๆช่วงนั้นนะครับ ซึ่ง การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นได้หลายอย่างนะถ้าเกิดสมมุติว่าใครพูดอะไรที่รู้สึกว่าอุ้ยคนนี้พูดแบบนี้ดูโง่จังเลยเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราฉลาดขึ้นถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์คนนั้น หรือถ้าเกิดคนนี้มีสไตล์การแต่งตัว หรืออะไรที่แบบ หรือแบบอาจจะ มีรสนิยมอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเนี่ยนะฮะเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์คนนี้เนี่ยฉันจะเป็นคนแบบ sophisticate เป็นคนที่แบบแหมรสนิยมดีจังเลยอะไรเนี่ยนะครับในระยะเวลาสั้นเนี่ยมันทำให้เราคือระยะช่วงสั้นๆเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เวลาเราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยเฉพาะถ้าเราทำแบบนี้อยู่บ่อยๆตลอดเวลาเนี่ยนะครับคือเรามองหา คือใครทำอะไรเราก็วิจารณ์ตลอดเนี่ย มันจะทำให้เราไม่มีเวลาที่จะกลับมาดูตัวเองครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะฮะเพราะว่า พลังงานของคุณเนี่ยมันจะถูกใช้ไปกับการ วิพากษ์วิจารณ์แต่คนอื่นเท่านั้น แทนที่จะมาโฟกัสที่การรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะว่า self awareness คือการรู้จักตัวเองมากขึ้นนั่นเองคือสัญญาณที่บอกว่าเราอาจจะเป็นคนที่ มี self awareness ต่ำก็คือการหลีกเลี่ยงการตัดสินใจ ยากๆ avoiding hard decisions นะฮะ คือเวลาเรา จะตัดสินใจอะไรยากๆเนี่ยนะครับคนที่ มีรู้จักตัวเองเยอะๆคนที่ self aware เยอะๆเนี่ยจะไม่คิดเอาเอง ว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้เพราะอะไร เขาจะใช้ข้อมูลคือเขาจะหาข้อมูล นะครับแล้วก็จะไม่ตัดสินใจจาก ความรู้สึกนะฮะเขาบอกว่าพูดแบบนี้นี่มันอาจจะฟังดูยากนิดนึงยกตัวอย่างนี้แล้วกัน เวลาเรา รู้สึกว่าเราเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งอยู่แบบเป็นประจำเนี่ยนะฮะอันเนี้ยแปลว่าเรามีความไม่ self aware เยอะเพราะเราไม่รู้ว่าเราผัดวันประกันพรุ่งเพราะอะไรเราแค่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันไม่อยากทำอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกันความรู้สึกแบบนี้เนี่ยคือคนที่ไม่อยากจะเข้าใจตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยปัญหาของมันคืออะไรกันแน่ นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ พยายามที่จะผัดเรื่องต่างๆไม่ยอมตัดสินใจนู่นนี่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าใจตัวเองฮะจริงๆแล้วลึกๆมันคืออย่างนั้นนะฮะ ข้อที่ 4 being vague about their feelings นะฮะ คำว่า being vague about their feelings ก็คือ ไม่สามารถที่จะระบุได้ชัดเจนว่าฉัน จริงๆเรารู้สึกยังไงกันแน่นะครับบางคนรู้สึก โมโห นะฮะก็อาจจะบอกว่า เอ้ยจริงๆแล้วตอนนี้เศร้าอยู่นะฮะหรือบางคนรู้สึก เครียดนะ ก็อาจจะ รู้สึกว่าตัวเองเอ๊ะโมโหหรือเปล่าคือ จะงงๆกับความรู้สึกของตัวเอง นะครับบางทีไม่แน่ใจว่าฉันไม่ชอบคนนี้เพราะว่าเขาทำงานได้ดีกว่าฉันหรือเป็นว่าฉันไม่ชอบเขาด้วยเรื่องอื่นอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยแน่ใจว่า ความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงนะฮะ เวลาเราพยายามหลีกเลี่ยงการอธิบายความรู้สึกของตัวเองชัดๆโดยเฉพาะการอธิบายกับตัวเราเองเนี่ย มันเป็นการสอนสมองเราบอกว่า เฮ้ย การอธิบายอะไรชัดๆเนี่ยมันเป็นอันตรายกับเราเพราะฉะนั้น ทำให้มันดูคลุมเครือคลุมเครือไว้เนี่ยดีแล้วนะครับซึ่งมันคือการวิ่งหนีจากความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งของ William Faulkner เนี่ยเขาบอกว่า you cannot swim for new horizons until you have courage to lose sight of the shore คือคุณไม่สามารถที่จะไปหา พื้นที่ใหม่หรือ ดินแดนใหม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะ ปล่อยสายตาจากฝั่งที่คุณออกมาได้ความรู้สึกก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะคนที่มีความ aware ในตัวเองเยอะๆเนี่ย จะรู้ว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีเพราะอะไร โกรธเศร้าเหงา ไม่ปลอดภัยกังวล เกลียดอะไรเงี้ยคือของพวกนี้มันจะต้องถูกนิยามออกมาให้ชัดเจนนะครับการที่เราพยายามที่จะ ไม่นิยามความรู้สึกเหล่านี้ เป็นอันตรายกับตัวเราเองมากๆเลยนะครับ ข้อที่ 5 worrying about the future นะครับกังวลกับอนาคตนะฮะ ความกังวล อย่างเดียวนะ ความกังวลอย่างเดียวเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยฮะคือความกังวลเนี่ยสร้างความ อึดอัดสร้างความเครียดสร้างความนู่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับแต่มันไม่แก้ปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น การกังวลต่ออนาคตจึงไม่มีประโยชน์เลยเป็น very unproductive time เลยนะเขาเขียนว่าอย่างนี้นะครับ very unproductive thinking and very unproductive use of time คือมันแบบตรงกันข้ามกับ productivity เลยอะคือถ้าเกิดคุณกังวลกับอนาคตเนี่ยแปลว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ unproductive มากๆแล้วหลายคนทำแบบนี้อยู่เรียกว่าเป็นเรื้อรังอะคือกังวลกับอนาคตตลอดเวลานะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้จักตัวเองเราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากังวลเรื่องอะไร นะครับ คนที่รู้จักตัวเองเนี่ยจะไม่กังวลกับอนาคตมากเพราะเขารู้ว่าเขาอยากได้อะไร แผนการคืออะไร กระบวนการการทำงานคืออะไรแล้วเขาก็ลงมือทำ นะฮะ แน่นอนว่ามัน อาจจะ พูดง่ายทำยากแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราลองไปดูสิครับว่าคนที่ เอางี้คนที่มีเรื่องเยอะๆถ้าเกิดคุณมีเพื่อนที่มีเรื่องเยอะๆเป็นแบบบริหารธุรกิจใหญ่โตเนี่ย เขาจะไม่ค่อยกังวลกับอนาคตคุณลองไปคุยกับเขาดูได้นะครับเขาจะไม่ค่อยกังวลกับอนาคตไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะฮะ เพราะเขาคิดแต่เขาไม่ได้กังวลเขาคิดว่าโอเคมันจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะแก้ปัญหายังไงเรียงแผนการออกมาทำ scenario 1 2 3 4เสร็จแล้วเขาก็ไม่กังวลแล้วฮะเขาก็นอนหลับสบาย คนที่กังวลกับอนาคตคือคนที่ไม่รู้ว่าฉันจะเอาไงกันแน่กับชีวิต แล้วก็ไม่คิด ไม่วางแผนมันก็เลยวนอยู่อย่างนั้นนะอย่างที่บอก unproductive time นะครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งที่ มาคัส อารูเลสพูดไว้บอกว่า never let the future disturb you you will meet it if you have to with the same weapons of reason which today arm you against the present คือคุณไม่ต้องกังวลหรอกกับอนาคตอะเพราะว่าคุณจะเจอมันปัญหาแล้วก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะสู้กับมันด้วย อาวุธที่คุณใช้สู้กับปัญหาในวันนี้นี่แหละ นะครับ ก็เป็นคำพูดที่ผมว่ามันก็ทำให้คนที่อาจจะกำลังเหมือนกับวนอยู่กับความคิดของตัวเองเนี่ยหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ ข้อที่6 ruminating on the past นะฮะคือแบบอันนี้ก็คือ หมกมุ่นกับอดีตนะเขาบอกว่า เหมือนกันอะคล้ายๆกับการกังวลกับอนาคตเนี่ยไอการหมกมุ่นกับอดีตนี่ก็ very unproductive เหมือนกัน สิ่งที่คนไม่ค่อยรู้ คือการที่เราคิดถึงอดีตเยอะๆนะฮะ ที่เราหมกมุ่นที่เราชอบหมกมุ่นกับอดีตเนี่ย เพราะมันให้ความรู้สึกในการสามารถควบคุมอะไรบางอย่างกับเราได้ใช่ผมพูดไม่ผิดนะ Thinking gives the illusions of control คือความคิดของเรากับอดีตเนี่ยมันทำให้เกิดภาพลวงตาว่าเราอาจจะสามารถควบคุมอะไรหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คนที่มี self awareness สูงๆรู้จักตัวเองเยอะๆ จะไม่คิดถึงอดีต ในแบบคร่ำครวญพรรณนานะ คือเขาจะคิดถึงอดีตว่าโอเคฉันทำอะไรพลาดไปครั้งหน้าจะเป็นยังไงจะแก้ไขยังไงวางแผนยังไงแต่มันจะมีคนที่แบบคิดถึงอดีตแบบวนนะฮะรู้สึกผิดรู้สึก แย่รู้สึกเศร้าแล้วก็ โกรธตัวเองนะครับแต่ทั้งหมดเนี้ยจริงๆแล้ว มันถูกครอบ โดยภาพลวงตาของการที่เราคิดว่าเราสามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้นะฮะ ซึ่งถ้าคิดดูแล้วเนี่ย มันเป็น ความคิดเชิงจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก เราไม่อยากคิดถึงอดีตแต่พอเราคิดแบบวนไปวนมาเนี่ยเรารู้สึกว่า somehow เราสามารถควบคุมหรือทำอะไรกับมันได้ทั้งที่จริงๆมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้น คนรู้จักตัวเอง จะเข้าใจว่าอดีตผ่านไปแล้วเรียนรู้และเดินหน้าต่อ นะฮะ Roy T. Bennett กล่าวไว้ว่า if you want to be happy do not dwell in the past do not worry about the future focus on living fully in the present อยู่กับปัจจุบันนะคำพูดนี้เราได้ยินบ่อยมากแต่ทำยากๆเนาะแต่ถ้าคนที่ฝึกได้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสุขนะครับ ผมทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ6ข้อข้อที่1 never admitting mistakes นะครับข้อที่2 criticizing others ข้อที่3 avoiding hard decisions ข้อที่4 being vague about their feelings ข้อที่5 worrying about the future ข้อที่6 ruminating on the past ใครที่ ฟังแล้วมีบางข้อตรงกับตัวเองเนี่ยนะครับ พยายามลองแก้ไขดูผมก็มีนะบางข้อที่ผมเป็น เพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้จักตัวเองมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ลองหาสาเหตุพวกนี้ดูหนึ่งในทริคที่ผมพูดตลอดก็คือว่าต้องเขียนออกมาดูครับ แล้วคุณจะค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยตอนนี้ความรู้สึกของฉันเนี่ยกำลังเป็นอะไรอยู่ การคิดอยู่ในหัวเฉยๆเนี่ยบางทีมันดึงภาพออกมาได้ค่อนข้างยาก ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast. Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2